พวกเราอุตสาหกรรมบริการ จิตใจเบิกบานล้วนสำราญฤทัย นวัตกรรมเด่นดังทุกทิศไกลไกล มีน้ำใจมั่นในคุณความดี อุตสาหกรรมบริการ
สวัสดีค่ะ พวกเราคณะอุตสาหกรรมบริการ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการจัดการท่องเที่ยวโรงแรมและอีเวนต์ Tourist Hotel and Event Management หรือเรียกพวกเราว่า Hi Them ค่ะ
หลักสูตรของเราเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโรงแรมและอีเวนต์ เป็นหลักสูตรที่เพิ่งมีการปรับปรุงในปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด เป็นปีแรกค่ะ
แต่เอ๊ะ สาขานี้เรียนจบไปทำงานอะไรได้บ้างนะ
จริงๆ แล้วสาขานี้เนี่ยนะคะเรียนครอบคลุมหลาย ๆ อย่างมาก ๆ นะคะ จบไปเนี่ยสามารถทำงานได้ทั้งฝ่ายการตลาด หรือจะเป็นการจัดการธุรกิจ หรือว่าจะเป็นผู้ให้คำแนะนำในการสร้างธุรกิจก็ได้นะคะ รวมถึงผู้บริหารต่างๆ แล้วก็จะเป็นงานอิสระต่าง ๆ นะคะสำหรับคนที่สนใจในงานแบบอิสระ แบบว่าอยากทำงานแบบไม่ต้องอยู่ในขอบเขตมากก็จะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้ค่ะ
ต่อไปเราจะพาทุกคนขึ้นไปชมด้านบนตึกกันค่ะ ตึกคณะอุตสาหกรรมบริการหรือเรียกสั้นๆว่าตึกรุ้ง มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ชั้น ซึ่งมีลิฟต์ไว้ให้นิสิตได้ใช้บริการด้วยค่ะ ด้านบนตึกของเรามีห้องเรียนที่มีอุปกรณ์ครบครันและทันสมัย และยังมีที่ให้นิสิตได้นั่งทำงาน พูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยค่ะ
และนอกเหนือจากห้องเรียนต่างๆนะคะ ภายในตึกคณะของเราเนี่ยยังมีคาเฟ่ไว้สำหรับนั่งอ่านหนังสือ หรือทำงานกับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะคะ คาเฟ่นะคะชื่อว่า Say Hi Cafe นะคะ มาจิบชาจิบกาแฟกันเยอะๆนะคะ
พอออกมาจากตึกรุ้งนะคะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอร้านไอศกรีมโฮมเมดค่ะ ซึ่งในร้านนะคะก็จะมีไอศกรีมแล้วก็มีเครื่องดื่มต่างๆนะคะ นิสิตสามารถมานั่งชิลได้เลยนะคะ
พวกเราขอฝากคณะอุตสาหกรรมบริการสาขาการจัดการท่องเที่ยวโรงแรมและอีเวนต์สำหรับน้องๆที่สนใจในด้านนี้ด้วยนะคะ มาเรียนอีเวนต์กันเยอะๆนะ